CBR ห้าร้อย อาร์ เป็นไปได้หรือไม่ครับที่โฉมต่อไปจะเป็น สี่ สูบ คลิปนี้มาคุยกันครับ CBR ห้าร้อย อาร์ ครับแน่นอนครับว่าเป็นรถขวัญใจสาย Honda อย่างแน่นอนครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่เรียกได้ว่าประหยัดมากๆครับผมถ้าใช้คำว่า Big Bike เนี่ยเทียบได้ว่าเรียกได้ว่าเป็น Big Bike ที่ประหยัดแทบจะที่สุดแล้วนะครับในในวันนี้แล้วกันนะในวันนี้นะครับและหลายคนนะครับชอบพูดกันตลอดว่าผมรอ CBR ห้าร้อย เป็น สี่ สูบนู่นนี่นั่น ผมจะมาแชร์มุมผมแล้วกันนะว่าทำไมผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ CBR ห้าร้อย ครับผม ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ มุมมองของ Honda ครับผมมันคือมุมมองเดียวกับ Apple เลยนะครับผมเอา Big Bike มาเปรียบเทียบกับโทรศัพท์ใช่ครับผมผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ถ้าเรามาพูดถึง Line Up Big Bike ของ Honda ที่เป็นตัวชูโรง ณ ปัจจุบันจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ จะมี CBR ห้าร้อย CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ แล้วก็ CBR หนึ่งพัน สาม อาร์ นะครับ นั่นง่ายๆนะครับ ส่วน หกร้อย ดับเบิล อาร์ กับ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่าเอาง่ายๆมันขายไม่ค่อยออกนะครับ มันไม่ใช่เรือธงนะครับ มัน มัน มันไม่ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวชูโรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเทียบกัน สาม รุ่นนี้นะครับ ถ้ามาเทียบกับ iPhone นะครับ มันก็จะเป็น iPhone สิบหก iPhone สิบสาม Pro เอ้ย iPhone สิบสาม Pro ไอ้สัตว์ iPhone สิบหก iPhone สิบหก Pro แล้วก็ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ซึ่ง สองอย่างนี้นะครับ มีอย่างหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคืออะไรครับ คือขั้นบันไดครับผมที่เขาได้วางการตลาดเอาไว้แล้วนะครับ เรามาคุยกันถึง Apple กันก่อนละกันนะครับ Apple ครับ สมมุติเราอยากได้ iPhone สิบหก อ่ะ แต่ เอ้า เราอยากได้กล้องสามตัว อ่ะ เราอยากได้ เราอยากได้ storage ที่เพิ่มขึ้น เราอยากได้แรมเพิ่มขึ้น เราอยากได้ชิปที่ดีขึ้น คุณต้องเพิ่มเงินเพื่อไปโปรนะครับ เพื่อไปตัวโปร อ้าว ใหญ่ไม่พอ นู่นนี่นั่น มีปัญหานะครับ อุ๊ย ใหญ่ไม่พอ รู้สึกเล็กจังเลย เพิ่มไป Pro Max นะครับ ถ้ามาเทียบกับฝั่ง Big Bike แน่นอนครับ เราจะเลือกซื้อ Big Bike ใน สาม คันนี้ เราเดินไปที่ ห้าร้อย ครับ เราอยากได้ Big Bike จังเลย เดินเข้าไปใน ห้าร้อย ครับผม เดินเข้าไปที่ ห้าร้อย ปุ๊บ ดีทุกอย่าง สวยทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ สี่ สูบ และแรงไม่พอนะครับ การแก้ปัญหาสิ่งนั้นคืออะไรล่ะครับ คือการเพิ่มเงินเล็กน้อยนะครับ เพื่อไป หกร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เพื่อเพิ่มความแรงนะครับ และเพิ่มความเป็น สี่ สูบเข้ามานะครับ ส่วน Pro Pro Max ใน iPhone นะครับ มันเหมือนกันเลยนะครับ แค่ใหญ่ขึ้น ส่วนฝั่ง Big Bike หกร้อยห้าสิบ อาร์ กับ หนึ่งพัน Triple R นะครับ ต่างกันที่อะไร ซี ซี ฟังก์ชัน นู่นนี่นั่นนะครับ มันเหมือนจาก iPhone สิบหก ธรรมดาไป iPhone Pro Max เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบริษัท อย่าง BigBike เนี่ยนะครับมันต้องมีขั้นบันไดที่ชัดเจนนะครับที่มันต้องชัดเจนและเห็นได้ชัดจริงๆนะครับคุณคิดสภาพ CBR ห้าร้อย อาร์ เป็นสี่สูบแรงขึ้น นะครับตอบโจทย์แล้วเป็นสี่สูบแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมถามคำเดียวใครจะซื้อ หกห้าศูนย์ อาร์ อ่ะคุณตอบคำคำถามผมได้หรือเปล่านะครับใครจะซื้อนะครับคุณจะตัดลาย หกห้าศูนย์ อาร์ ทิ้ง แล้วเอา หกร้อยห้า หกร้อย ดับเบิล อาร์ มาชูโรงอย่างเดียวเหรอผมคิดว่าไม่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ vision หรือ การพัฒนาของ Honda นะครับ จากหลายๆปีที่เราเห็นมาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความแรงเลยเว้ย คุณดูอย่าง อย่างแบบ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบดิโฉมทวงหนี้อ่ะแรงชิบหายเลยแต่พอปรับมาโฉมปัจจุบันกัก กักเหลือแบบไม่เหลือเลยอ่ะ สิ่งที่แรงกว่าครับผมมันคือแค่ตัวพันและตัว ดับเบิล อาร์ แค่นั้นเลยครับเพราะฉะนั้น vision ของ Honda ชัดเจนมากๆครับว่าเพิ่มความสะดวกสบายเข้ามาและเพิ่มความประหยัดครับ คุณสังเกตครับผมหนึ่งปีที่ผ่านมา Honda เปิดตัวอะไรครับ Honda เปิดตัว e-Clutch ออกมาครับทำให้เราไม่ต้องกำคลัตช์เว้ยซึ่งผมมองว่าแบบนี้ Honda แม่งไม่ได้อยากให้รถมันแรงอ่ะ Honda มันอยากให้รถมันขี่สบายและตอบโจทย์คนส่วนมากนะครับ ตอบโจทย์คนได้ทุกวัยทุกรุ่นนะครับสมมุติผมอายุสี่สิบผมอยากขับรถทรงสปอร์ต ผมเชื่อ อาร์ หก ผมขับไม่ได้ละ แซด เอ็กซ์ หก ผมขับไม่ได้ละปวดหลังไม่ไหวละ แต่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย กับ ซี บี อาร์ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยนะครับ มันเป็น sport touring เว้ย Honda พัฒนารถยนต์เพื่อ ความสะดวกสบายและตอบโจทย์คนหมู่มากอันนี้เราต้องเข้าใจกันตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้น คำ ที่ว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย จะเป็นสี่สูบผมมองว่า เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ แต่ยากผมเชื่อว่าถ้า Honda จะพัฒนาสี่สูบสำหรับ ซี ซี น้อย ผมว่าเขาจะเอาไปยัดใส่ในตัว สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ มากกว่า ห้าร้อย ซะอีกนะครับ หรือ นะครับอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือเอามาใส่ห้าร้อยแล้วตัดลาย สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ทิ้งซะนะครับ อันนี้เราต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับ นะครับ คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อ่ะนะครับจุดเด่นมันมีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับเพราะว่าความเร็วก็กักนะครับอะไรก็กักไปหมดนะครับ หนักก็หนักนะครับ แต่มันมีดีข้อเดียวคือมันประหยัดเว้ยอันนี้มันมีดีแค่ข้อดีจริงข้อเดียวจริงๆครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย คือถ้ามันไม่ประหยัดผมเชื่อว่า ขายออกน้อยลงเยอะนะครับ ไม่มันมันขายออกอยู่แล้วนะครับแต่แค่ว่ามันขายออกน้อยลงเยอะมากๆผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอดขายลงแน่นอนนะครับผมกล้าพูดเลยถ้าความประหยัดนั้นหายไปนะครับ ถ้า Honda จะไปสุดกับห้าร้อยนะครับทำออกมาเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ แบบไปสุดนะครับเอามาเทียบแบบ เอาง่ายๆกิน Ninja ห้าร้อยกับ อาร์ สาม แบบเรียบอะแบบลากยาวเลยอะนะครับเขาต้องตัด สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ทิ้ง เอาสี่สูบมาใส่ตัว ห้าร้อย เพิ่มฟังก์ชันครับ คันเร่งไฟฟ้า มีทำเป็นสปอร์ต full fairing อย่างชัดเจน ถ้านั่งสปอร์ตแบบเต็มนะครับ แบบ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับ เอาง่ายๆ เอา สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ มายัดใส่ ห้าร้อย แล้วเปลี่ยนเครื่องเป็น สี่ สูบ เท่านั้นเลย สิ่งที่ Honda จะทำ ถ้าเป็นไปได้ผมมองว่าอย่างเงี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าไม่งั้น สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ขายไม่ออกครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ฐานนะครับ ฐานแฟนคลับของคนที่รักความประหยัดนะครับ จะหายแน่นอน หายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเอาสี่สูบมาใส่ แน่นอนครับ เขาต้องไปสุด เขาจะมาสี่สูบกัก เรียบร้อยบอกเลย ทัวร์ลง ไม่มีใครซื้อครับผม สี่สูบกัก หวัง หวังสูงไปนะครับ หวังสูงไปนะครับ ที่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย จะเป็นสี่สูบนะครับ คุณอยากขับ ซี บี อาร์ อยากได้สี่สูบ ต่ำๆต้องไป หกห้าศูนย์ ดับเบิล เอ้ย หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เราต้อง เราต้องเข้าใจกันตรงนี้นะครับ ว่าการทำธุรกิจมันจะต้องเป็นแบบขั้นบันไดครับผม เอาง่ายๆ อย่างที่พวกคุณเป็นอยู่อะนะครับ คุณอยากได้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย แต่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย มันไม่ใช่สี่สูบ คุณอยากได้สี่สูบมากๆ คุณต้องทำยังไงครับ คุณต้องเพิ่มไปเพื่อที่จะซื้อ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เพราะถ้า ห้าร้อย มันเป็นสี่สูบ หกห้าศูนย์ อาร์ ขายไม่ออกนะครับ จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ที่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย จะเป็นสี่สูบ ผมเชื่อว่ามีแต่น้อยกว่าความเป็นไปได้ที่ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ จะเป็นสี่สูบซะอีกนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ มัน มันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับ เราต้องพูดกันก่อนว่าจุดเด่นของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย จะหายไปคือเรื่องความประหยัดนะครับ ถ้าเขาเอาสี่สูบมาใส่แน่นอนหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเขาต้องไล่เบานะครับ ถังจะมาเป็นถังเหล็กแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเป็นถังข้างล่างแล้วก็เอาพลาสติกมาหุ้มนะครับ ต้องเป็นแบบรุ่นอื่นแล้วนะครับ คุณจะมาทำถังเหล็ก คุณจะมาน้ำหนักเยอะไม่ได้แล้วนะครับ น้ำหนักคุณต้องลดลงมากนะครับ มันจะไม่ตอบโจทย์ใครเลยนะครับ ถ้า ซี บี อาร์ ออกมาเป็นสี่สูบ มันตอบโจทย์แค่คนที่อยากฟังเสียงสี่สูบนะครับ แค่นั้นเลยนะ ผมเชื่อว่า Honda มีแผนครับ ที่จะไปสี่สูบ แต่ว่าผมพูดอย่างนี้ คิดมันคิดได้ ทำทำได้ แต่ปฏิบัติอะในโลกความเป็นจริงอะมันทำได้ขนาดไหนนะครับ Honda สมมุติ Honda ผลิตเครื่องสี่สูบ ห้าร้อยซีซี ออกมาทำได้ไหม ทำได้ครับ ทำได้ แต่ข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีครับผม อะไรบ้าง อย่างที่ผมพูดไปครับ หกห้าศูนย์ ขายไม่ออกแล้วแน่นอน จุดเด่นที่สุดของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย คือความประหยัดหายไปแน่นอนนะครับ คุณจะเปลี่ยนแค่เครื่องได้ไหม ไม่ได้ครับ คุณต้องเพิ่มออปชัน ไม่งั้นไม่มีคนซื้อแน่นอนครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณเอา CBR ห้าร้อย นะครับ มาเริ่มลงไปเทียบละ ลงไปเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ แซด เอ็กซ์ สี่ นะครับ ผมเชื่อว่า ซี บี อาร์ อยู่ไม่ได้นะครับ Honda อยู่ไม่ได้แน่นอนครับผม มันต้องมี entry level เว้ย คือการที่เราจะมีรถเนี่ย เราต้องมี entry level อันนี้เราต้องพูดกันตามตรง อย่างคาวา มันมี Ninja สี่ร้อย มันจะออก แซด เอ็กซ์ สี่ ออกมาเลย มัน มันทำได้ มันทำได้ครับ มันทำได้ แต่สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคืออะไรครับ แกปความแพง มันจะต้องห่างกันอย่างชัดเจนนะครับ มันเหมือนกันแหละนะครับ คุณจะล้ม CBR ห้าร้อย และทำ CBR ห้าร้อย สี่สูบ แต่คุณไม่มีเวอร์ชันสองสูบเลย มันไม่มีตัว entry level เว้ย มันไม่มีตัวที่ consumer ลูกค้าส่วนมากอ่ะ เขาจะซื้ออ่ะ คุณต้องมีเว้ย เพราะฉะนั้น CBR ห้าร้อย ไม่มีทางครับ ที่จะเป็น สี่สูบ ผมกล้าพูดเลยนะครับ โอกาสมันน้อยมากๆนะครับ ถ้า Honda จะทำมันต้องไปลงกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ครับ สี่สูบ เอาไปเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั่นคือสิ่งที่ Honda จะทำ ผมเชื่อว่าขนาดทุกวันนี้ แซด เอ็กซ์ สี่ อ่ะ คุณเห็นมันวิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะราคาเว้ย ราคา แซด เอ็กซ์ สี่ คุณเอาเงินไปซื้อ แซด เอ็กซ์ หก ดีกว่านะครับ อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ถ้า Honda ออก CBR ห้าร้อย สี่สูบออกมานะครับ แน่นอนครับ ราคาแม่งอาจจะฉีกไปถึงเกือบจะเท่า หกร้อย ดับเบิล อาร์ หรือว่าราคาแม่งอาจจะเท่ากับ หกห้าศูนย์ อาร์ ไปเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ ธุรกิจมันมีขั้นบันไดนะครับ คุณอยากได้อย่างหนึ่งคุณก็ต้องเพิ่มเงินนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้คือแบบ ผมพยายามเข้าพูดให้ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะ ในมุมของผมนะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นคิดยังไง ผมก็อยากให้มันเป็นสี่สูบเหมือนกันนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสี่สูบเหมือนกันมากๆนะครับ แต่ในการปฏิบัติจริงๆอ่ะผมเชื่อว่ามันทำได้ยากนะครับ เพราะว่าข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดี ผมเชื่อว่า Honda ไม่ทำหรอกนะครับ เอาเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับผมก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ